Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. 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 Namo buddhāya. สิ่งดีๆ ทั้งหลายในโลกหล้าจงหลั่งไหลมาหาข้าพเจ้า ณ บัดนี้ Yathā buddhamona. Namo buddhāya. สิ่งดีๆ ทั้งหลายในโลกหล้าจงหลั่งไหลมาหาข้าพเจ้า ณ บัดนี้ Yathā buddhamona. Namo buddhāya. สิ่งดีๆ ทั้งหลายในโลกหล้าจงหลั่งไหลมาหาข้าพเจ้า ณ บัดนี้ Yathā buddhamona.